สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พ้อกับผมน้ายาคนเกษตรครับ อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับ ตลาดนัดงัวควาย บ้านจมื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้อากาศยังแจ่มใสอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่งการซื้อขายงัวควายนะครับ ตลาดมื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิบ่บ่หลายปานใดครับงัวควายบ่เข้าหนาแน่นปานใดครับ เพราะว่าฝนตกเบิดมื้อครับเมื่อวานนี้เนาะสองมื้อที่ผ่านมาฝนตกเบิดมื้อก็พ่อค้าบ่ค่อยได้เอางัวเข้ามาหลายครับ แต่ว่าก็มีมีเลือกหลายครับงัวเลี้ยงนะครับ เป็นบรรยากาศที่กำลังอึมครึมอยู่แล้วครับ ฝนก็บ่แน่ว่าสิตกหรือบ่ตกนะครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปหาเบิ่งสอบถามนายฮ้อยเบิ่งราคางัวนะครับ เบิ่งการซื้อขาย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปย่างเลาะเบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายก่อนครับ
มือรุ่นแพ้น่ะเห็นบ่ผม โอ้ยหนึ่ง บ่ขอทายเอาอยู่คนคนมันให้ผิด
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อดอครับ
ครับครับได้ไหมลูกมะโอ้ยยีรุนยันเลยโอเคโอเค พี่ได้ฝนอ่ะ
โอ้ยตกบนมือ
ครับ
เท่าไรพอคุณผู้น้อย
ไอ้ไอ้ตัวนี้สิบสามตัวนั้นสิบหนึ่ง
ตัวนั้นสิบหนึ่ง
สาวสามคู่นี่
เออรวมแล้วสาวสามเนาะ
ครับผม
ถ้าเอาสองนะไว้
ครับ
ถ้าเอาสองเนี่ยสาวสาม
ครับ
ตัวผู้ทั้งบนเนาะ
ครับ
ตัวนี้สิบสามสิบหนึ่งเอาไปเออของผู้น้อยครับงามๆครับพี่น้องของผู้น้อยสูงอยู่ประมาณจักร้อยสามสิบได้บ่เหรอ
ถึงบอก
ร้อยสาวกว่า
ร้อย เก้าห้า
ร้อยสาวห้าเนาะ
ครับ
ร้อยสาวห้าตัวนั้นสูงซ้ำกันบ่
พอกัน
ต้นสูงสูงซ้ำกันติ
พอกันพอกัน
ซ้อกันแล้วเนาะ
ครับ
ตัวนั้นก็สิบ่อ้วนเท่าตัวนี้เนาะ
ครับ
เออตัวนี้เนื้อหนังดี
ได้
ตัวนี้สมบูรณ์กว่าเนาะ
นาเลี้ยงนาเลี้ยง
ครับเป็นงัวเลี้ยงเอาไปขุนเนาะ
ครับเอาไปคุณ
จังน้อยเนี่ยครับเดี๋ยวพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องทางก็จืดๆแน่แค่น้อยมื้อนี้ฝนตกบนมือครับเมื่อวานนี่ เป็นงัวผูน้อยนะครับ สูงอยู่ที่ประมาณจักร้อย ยี่สิบห้าได้ครับ ครับตัวนั้นก็สีสูง จอยในจังน้อยนะครับ สองตัวนี้สาวสามเนาะ สองตัวสาวสาม ครับ ราคาต่อรองได้อีกวะ
ต่อรองได้เล็กน้อย
ต่อรองได้จังน้อยเนาะ <laughs> ครับเบิ่งไทย เบิ่งไทยจังน้อยครับ เป็นตะเลี่ยงครับพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อหน่อยคุณพ่อ
จำเบอร์บ่ได้ครับ
อ๋อขอโทษขอโทษครับจำเบอร์ไม่ได้ดิ
จำเบอร์เจ้าของบ่ได้ ครับ
อ๋อ พ่ออยู่บ้านไหนครับ
มันของไซครับ
บ้านของไซ
ครับ
ครับเป็นราคางัวเนาะเอาให้เบิ่งราคางัว
ครับ
โอ้เสียดายจำเบอร์บ่ได้นะพ่อ
จำเบอร์บ่ได้
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม เจ้าล่ะ
สวัสดีครับห้อยหลอดครับ
ครับผม
ว้าเป็นสาวตรงไหนคือยืนงามแต่ว่า เท่าไหร่นะทำราคาก่อนเลย
สาวหาครับ
สาวหา แม่สาวเนาะ แม่สาวน้อยเนาะ
สาวน้อย
โอ้ยบ่สูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วบ่ฮะ
ไม่ได้
ฮะ
ได้ดอกร้อยสี่สิบกว่าเลย
ได้ ร้อยร้อยสี่สิบได้อยู่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยร้อยสี่สิบนี่ได้อยู่ เนาะ โอ้ยืนงามเว้ย
มาซื้อนั่นน่ะโอ้
น้องชายมักอยู่มา
สาวหา มองเสียวมีอีกบ่ต่ำกว่านี้ได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่จังหน่อยแต่ว่าหังคุยกันมันบ่
ได้อยู่ ครับผม
ครับโอ้เบิ่งงามเลยครับพี่น้อง
เบิ่งถ่ายเบิ่งหยังนำ
โอ้งามครับพี่น้องเนื้อหนัง ดีครับ
หูครับหู
หูพร้อมเนาะ โอ้ย หูดี อ่ะเบิ่งทางท้ายครับ
หางใหญ่
โอ้กกหางไง หางเงาครับหางโอ้ยืนยืนงามยืนเท่ หางงามครับถ่ายงามครับ ได้สัดส่วนดีครับพี่น้อง พอหลอดเราห้องไว้สาวหาเนาะ ครับห้องไว้สาวหาครับ มือก็ดีเนาะ
ครับดี
แข้งขาดีทุกอย่างเนาะครับ
ดีครับรับประกันพร้อมหมด
รับประกันเลย รับประกันเลยครับพอหลอดเรารับประกันเลย อ่ะได้ได้ให้เห็นงามๆครับ
สัมภาษณ์ห้อยดอดนี่ละงวดก้อนนี่เบิ่งเนี่ย
เออ นี่ครับหน้าตา สวยงามครับ พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยง ราคาห้องไว้สาวหาครับ ขอเบอร์ติดต่อนะครับพ่อหล่อครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
แปดสามห้าสาม
แปดสามห้าสามครับอ่ะติดต่อมาครับ ห้องไว้ราคา สองหมื่นห้าพันบาทครับโอ้งามเป็นเลี้ยงครับ อ่ะห้อยเอสวัสดีครับได้ยังมามื้อเนี่ย
เนี่ยหัวโค้งหัวเนี่ยหัวบางงามดอก
โอ้เป็นงัวโค้งเป็นงัวเนื้อเนาะ ครับผม
แพงขึ้นแล้วเนาะ
ก็มาอีกแล้วไอ้ โอ้ทั้งแท้ล่ะ
ไปไปไปเบิ่งกันลุมกันอยู่ครับ
บอกว่าจะแดกข้าเหลาบอกกับไอ้นะ
เศร้าเราแล้วก็เศร้าไปเนี่ยมาด่าแต่คน
กินเหล้าแล้วมันด่าแต่คน คนเนี่ยมันด่าเด่นผมมีว่า
ผู้ใดก็ซื้อวะสองพันอ่ะก็ซื้อทำนี่ไปซื้อที่ไหน สอง สองพันอ่ะ
เออหมื่นสองพัน
เท่าไรก็ครับเนี่ย
สิบสอง
หมื่นสองพันจ้า
หมื่นสองพัน
มันนี่ขายนะแต่ว่าผู้ซื้อจัก
เออสิขาย
ผู้ที่
ซื้อ
ว่าแม่จาม
ซื้อ
เท่าไหร่
ตัวบอกไง
อ๋อ
ขายไม่ได้ทอดตัวนี้เด้อ
<laughs>
เขาขายตัวละเจ็ดพันตัวนี้น้องว่าแม่จามอ่ะ แต่ว่าตัวนี้ขายได้เด้
เอางามงาม
เมียนอยู่ดอกเนาะ
มันบ่คือกันนึงว่า
ตาก็เหมือน
ว่าไปตัว
แต่ว่าอีอันนี้มันได้วินขึ้นอยู่ได้หลาย
ว่าไปตัวบอกไงคือขายบ่ได้ว่าท่าน
งามครับ
เนี่ย
เอาไปพอทับด้วย เนี่ย
งามอยู่เนาะ
ว่าไปยังได้ลูกแล้วหัวตัวบอกไงขายบ่ได้
มันเฮ็ดพอทับบ่ได้แต่ว่ามันงามมันเป็นตาฮักอืม
มันงาม งาม
มันเตี้ยซื่อดอก
มันเตี้ย
เบิ่งแน่
โอ้มันทันใหญ่เนาะ ว่าเขาจะได้เดียวนี่
ได้ปีไปไหนเหรอ
ก็เลี้ยงปีบ้านเพราะปีดอกหัวน่ะ
ได้ได้ท่านพ่อปีบ่เนี่ย
บ่
ว่าได้กี่เดือน
สูงเกี่ยวเดียวหลายบ่งามดอกจังซี่ล่ะพอดี
โอ้ เนี่ยเนาะ
เฮ้ยมันสิ
ไว้ออกเล่นตุ้ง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 นะ
โอ้ทำไม
เออ หูครับสีงามเนาะ
เขาขายแม่งัวบักไง
ขายสีห้าพัน
แม่กับลูกขายเจ็ดพันก็มีเนาะ อันนี้
<laughs>
เออแต่เสีย
มันสมเด้
คันนั้นก็สิหมื่น ห้าพันเท่านั้นกันสีขาวอ่ะ
อ่าไปเลี้ยง ครับ
เออคันที่เขาคือจังให้อยู่หกพันงัว
งามอยู่ครับ
อันนี้ มันว่า
ผู้ขายสิขายหมื่นสอง
ก็ได้มันมันมันก็ได้นี่มันทุกอย่างอะนะ
สีแดงเข้มครับพี่น้อง
เสียเปรียบ ไปยะเลย
อันนี้ซื้อมัดเนี่ยแล้วตา
เสาเสาเสา เสาเร็ว
เขาแล้วเขาแยกแล้วแม่มันท้องน่ะมันทับ
เขาแยกออกตาโดนแล้ว
แยกออกมาแล้วเนี่ยเนาะแยกออกมาแล้วล่ะอืม
แม่มัน
บ่มีทางว่าจะได้กินนมอ่ะ
<laughs> อ่ะไปเบิ่งงัวพอละ เป็นแม่สาวครับ เป็นงัวสาวบ่พอละ ฮะ สาวเนาะ โอ้สูงไงครับ เป็นงัวสาวหัวโล้นนะครับ เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง โอ้งามนะครับพี่น้อง ติดโบสพร้อมนะครับพี่น้อง อ่ะเบื้องหน้าครับ เนื้อหนังโอ้หนังหนาดีครับพี่น้อง สูงประมาณจะ น่าจะร้อยห้าสิบพุ่นละครับ เดี๋ยวถามราคาเราก่อน เดี๋ยวจะไปนำถามราคาเรา นะครับ นี่ราคาเราห้องไว้ สิขายสามหมื่นหนึ่งพันบาทครับสามหมื่นเอ็ดเนาะ ของห้อยวิระเราครับ น้ำครับ เนื้อหนังเป็นงัวสาวนะครับ หนังหนาใหญ่สูงประมาณจัก ผมอยู่ข้างล่างนะครับก็ น่าจะร้อย สี่สิบร้อยถึงร้อยห้าสิบก็บ่แน่ใจนะครับ
ได้ห่างพันได้บ่เนี่ยลุง ได้ห่างพันได้บ่
สวยงามครับ สามหมื่นหนึ่งพันบาทเราห้องไว้ครับสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ ห้อยเวลานะครับเดี๋ยว ติดต่อไปนะครับ เนื้อหนังดีครับพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงนี่เป็นตะเลี้ยงแท้ๆ แม่ลูกเท่าไรห้อยโจน่ะ
สองหมื่นสามห้าร้อยครับ
โอ้ลูกมันคือ ลูกมันคือหนางามนะลูกตัวไหนวะ สองหมื่นสามห้าร้อย เอาแม่ลูกครับ
หวานจัดขายแม่ลูก
ได้จากมือแล้วลูกมันน่ะ เออ ลูกสิบห้ามือ โอ้ลูกมัน ลูกหนางามมาลูกอ่ะ นี่แม่ครับ แม่สีขาวนะครับแม่สีขาว สูงประมาณจากร้อย สี่สิบ นะครับ ประมาณ ลูกตัวเมีย นะครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับ เดี๋ยวลูกเดียว สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาท ลูกได้สิบห้ามือครับเนาะ แม่ตัวงามครับ เนื้อหนังดีผิวงามเนาะ ลูกได้สิบห้ามือ สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาท งามครับพี่น้อง
บ่มันบ่มัน
ใส่เบอร์ที่ต่อนะ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
สี่สามเก้าสาม
สี่สามเก้าสามครับ
สองหมื่นสามห้าร้อยเด้อ
สองหมื่นสามห้าร้อย สองหมื่นสามห้าร้อยครับติดต่อมาครับ
ผู้ใดจะไว้แต่ผมกินเด้อเดี๋ยวเจ้าพี่จะทัน
อ่ะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทแม่ลูกครับ ลูกตัวเมีย สูงประมาณจากร้อยสี่สิบครับ
ต่อสองหนึ่งมาบ่ได้อีกไหม
ลูกแดงงามครับ ยาวครึ่งหนึ่งได้เลยเนี่ย ลูกยาวใช่ไหม แม่ก็ สมบูรณ์ดีหลาย เนื้อหนังดีครับแม่มัน ผมนี่เท่าไหรครับ
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น สวยงามครับ
คือหวยเนาะ
นี่พี่น้องสี่หมื่นครับ นี่ แต่ว่าลูก ลูกแดงลูกงามครับเป็น ตัวแม่ครับ ลูกตัวเมีย
เกี่ยวให้ผมหมื่นหนึ่ง
แดงใส เจ้าเลยครับ แม่ก็จะสูงประมาณสักร้อยสี่สิบกว่าร้อยสี่สิบบวกครับ หนังหนาดี นะครับ ราคาห้องครับสี่หมื่น
ครับ
สี่หมื่นเนาะ ต่อได้บ่
ต่อรองได้ครับเล็กน้อย
ส่งได้บ่
ลงได้ด้วยว่าแต่มีค่ารถ
<laughs> ครับ ส่งได้ร้อยโล
แม่นบอกเหรอ
ครับ
เอาไปให้ค่ารถได้ค่ารถไปนะ
ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
หกสองหนึ่งสามครับ
หกสองหนึ่งสามครับ ขอบคุณครับ
เขาซื้อหัวเล่นไหมเขาเบิ่ง
มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับ พอละตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า ตัวนี้สองหมื่นห้าเนาะ เออ คู่กับตัวนั้นเลย โอ้สูงครับสูงร้อยห้าสิบบวก มันเป็นร้อยหกสิบพุ่นป่ะ ร้อยห้าสิบกว่านะมั้งครับ ลูกมันออกตัวโดนแล้วติ
ได้ยี่สิบกว่ามือแล้ว
อ๋อ
ยี่สิบห้ามือแล้วขายลูกออก
ขายลูกอ๋อมันใกล้ทับเราบ่วะนี่ฮะ
ใกล้แล้วมันสงที่ขึ้นแล้วเนี่ย
สงสิขึ้นผมเบิ่งอัน ก้นมันเป็นเหลี่ยมๆนั่นนะ เออ ลูกมันลูกมันจะเดือนขายไป
ลูกได้ ห้าสี่เดือน
สี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนเนาะ
สี่เดือน ลูกแรก
เออ มึงสงใกล้สิขึ้นแล้วนะ เนี่ย มันมันเป็นเหลี่ยมๆไหมเนาะอืม
สูงความสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบขึ้น
ร้อยห้าสิบ
ว่าร้อยห้าสิบขึ้น นะครับ ราคาห้องไว้ยี่ห้าติ อ่ะห้องห้องไว้สองหมื่น นะครับของพ่อวิระ โทรมาติดต่อตามเบอร์ที่ผมลงไว้นะครับ สองหมื่นห้าพันบาท นะครับ ราคาต่อรองได้ครับ งัวแยกลูกออกไปครับ งัวเราแยกลูกไปแล้วนะครับ อ่ะตามเบอร์นี้นะครับ โอ้มีหอดไซมาขาย หลังเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
หลังละหาเขา เบิ่งเอาเบิ่งก่อน
หลังละห้าร้อย โอ้แข็งเนาะ แข็งดี
เฮ็ดดีเฮ็ดแข็งเฮ็ดให้ใช้ทนทาน
อืม พออยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่นากันหัก
มันนั่นหักดิอ๋อ เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งไซบ่ นี่งามัน เฮ็ดงาอย่างดีเลย
เฮ็ดดีเบิดซุอย่าง
เออดีประตูยางเนาะ
เอาให้คุ้มเอาให้คุ้มค่าเงินเพิ่น
โอ้แข็งดีครับ แข็งดี หลังละห้าร้อยติพอ
หลังละห้าร้อย
เออหลังละห้าร้อย
อยู่นากันหัก
บ้านนางขนาดครับ
สนใจก็ไปเอาเลย เดี๋ยวนี้อยู่ในตลาดงัวเด้อเดี๋ยวนี้
เดินตอนนี้อยู่ในตลาดว่า อ่ะถ้าอยากได้ไปเอาอยู่บ้านนั้นหัก พ่อยังครับพ่อยัง
เอาสมาน
พ่อสมานเนาะ บ้านนากันหักเนาะครับ
บ้านนากันหัก
ครับนี่ครับ เราเอาไซมาขายอยู่นี่ครับในตลาดตลาดง้อนี่แหละ
ใส่ได้สอย
ครับ ผู้ใดอยากได้ไซครับ หลังงามๆครับพี่น้อง นี่งานเราเห็ดมาครับ เรามาจากนากันหักครับ
อยู่นากันหัก เดี๋ยวที่ แก้ออกยางกัน
มันก้นมัน อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องน้ายาคนเกษตรครับ เป็นบรรยากาศการซื้อขายงัวควายครับ ที่ตลาดนัดโค-กระบือ บ้านเจ้ามื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง